กลับสวัสดีทุกท่านนะครับผมก็มาอยู่กับ Money PS นะครับผม โอเคนะครับผมวันนี้เราก็จะมาอยู่ในของแอป Part Time นะครับผม ก็เข้ามาปุ๊บเนาะหน้าตาแอปก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ตามรูปเลยนะครับผม คือเขาจะบอกพาร์ทไทม์นะผมก็เข้ามาหน้าแรกก็จะมาแบบนี้เลย อย่างแรกเราต้องทำการสมัครก่อนเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครเลย นี่ครับผมก็ในการสมัครนะครับก็ มาที่ตรงสมัครก็เรียบร้อยก็กรอกชื่อผู้ใช้นะครับผม ชื่อผู้ใช้อะไรก็ได้นะครับผมอย่างเช่น4ตัวเนาะ G I P เนาะ ประมาณแค่นี้ก็ได้รหัสผ่านแล้วก็เบอร์โทรเรานะครับผม แล้วก็โค้ดแนะนำนี้เป็นรหัสแนะนำนะ ถ้าใครยังไม่มีรหัสแนะนำก็สามารถเอาใต้คลิปผมได้นะครับผมเดี๋ยวผมมี รหัสแนะนำอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำงานเลยเนาะแล้วก็วิธีในการรับ96 บาทนะแล้วก็เปิดในการ เปิดอันแรกให้เราทำงานได้นะครับผม โอเคนะครับผมก็กลับมาเข้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ตอนแรกที่เราสมัครมานี้ยัง ไม่มีอะไร Lazada นี้เห็นไหมอันที่เขาเปิดเนี่ย3ล็อกนี้ก็คือนี่นะครับผมก็ นี่นะครับ เข้ามาแล้วก็จะอ่านนี้เลยรู้เลยนะครับผมว่าต้องทำเท่าไหร่3นี้จะเปิด แต่ว่าอันแรกนี้ เราก็ อย่างน้อยก็มี5 บาทมันก็เปิดให้เราแล้วแต่ว่าเราอยากได้ฟรีนะผมตอนนี้วันที่12ถึงวันที่18ก็จะได้ฟรีแต่ว่าวันนี้วันที่14แล้วเหลือแค่4วันถ้าใครช้าๆนะครับผมก็ ใส่ฟรีก็คงจะหมดไปนะครับผมคงไม่ได้ทำฟรีแล้วนะ ก็วันที่10ถึงวันที่18นี้ก็ใส่ฟรีหมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็ตรงที่96 บาทนี้เราผมก็ได้มาฟรีนะครับผมเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่14เนาะยังไม่ถึงวันที่18ก็แจ้งไปทาง ฝ่ายบริการลูกค้า ว่าเราทำการสมัครแล้ว ทำการ อะไรรับโบนัส <laughs> รับโปรโมชั่นของเขา96 บาทแล้วก็ทำการเปิดหน้าแรกLazada นี้ให้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีในการรับเลยนะครับผมว่ารับยังไงเนาะ ตอนแรกนะครับผมก็เราก็ทำการแคปหน้าจอนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการแคปหน้านี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาที่ฝั่งบริการลูกค้าอันนี้นะครับผม อันแรกนะครับผมก็คือ ไปที่ 943นะครับผม 943040671 นะครับ หรือเราจะไป อันนี้ก็คือเขาจะตอบช้าหรือว่านานมากเลย เพราะนั้นผมแนะนำให้เป็นทำให้ไปทางนี้นะครับผมก็คือโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ อันนี้นะครับผม ก็ตามชื่อเพจข้างบนเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมก็ PARTTIME นะครับผม SERVICES นะครับผมก็เป็นประมาณนี้ไปแล้วก็ค้นหา ID ครับผมก็ประมาณนี้ ก็เจอปุ๊บก็เพิ่มไปนะครับผมแล้วก็เอารูปตรงที่เราแคปมา ก็ทำให้ลงไปนะครับผม อันนี้มีโปรโมชั่นเฉพาะถึงวันที่18นะครับผมถ้าเลยไปแล้วก็จะไม่ได้แล้วนะ พอเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ส่งไปให้เขานะครับผมแคปรูปส่งไปให้เขาแล้วก็บอกว่าเปิดบัญชีแล้วครับมารับโปรโมชั่นเดี๋ยวอะไรประมาณนี้แหละ แล้วเขาก็จะบอกว่าสวัสดีครับฉันจะช่วยคุณสมัครโบนัสการลงทะเบียน96บาท โอเคแล้วพอเขาบอกว่าถ้าลงให้แล้วหรือว่าโอนให้แล้วก็เขาจะแจ้งมาอีกทีนะครับผม พอแจ้งมาปุ๊บ แจ้งมาปุ๊บก็จะมีเข้าเลย96บาทแล้วก็ ได้เลยครับผมว่าอันแรกก็ว่าต้องทำงานเนาะ อันแรกทำงานนี้ก็จะเป็นได้แค่ 0.3% นะครับผมก็คือ ถ้าสมมติว่าถ้าเราได้10บาทนะครับผมเราได้แค่ 0.03 นะ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ อันนี้ก็ 0.35 แล้วก็ 0.4 0.5 นะครับผม คือถ้าเรา เติมเงินเยอะเราก็จะได้เยอะแต่ว่าผมแนะนำว่าไม่ต้องลงทุนนะเพราะเว็บพวกนี้มัน ความเสี่ยงสูงมาก เพราะงั้นเราก็ช่วงนี้ฟรีนะครับผมก็มาทำฟรีนะครับผมถ้าผ่านช่วงนี้ไปถ้าใครจะเติมก็ พิจารณาก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โอเคเรามาดูวิธีในการทำเลยนะครับผมก็เราเข้าไปที่สมาชิก ระดับ Silver นะครับผม ไปที่เรียบร้อยนะครับก็พร้อมใบสั่งอัตโนมัติ อันนี้ผมยังไม่ได้กรอบนะครับเราต้องกรอบถ้าเรากดปุ๊บเราต้องกรอบ ชื่อนะครับผม ชื่อแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็รหัสไปรษณีย์แล้วก็ พื้นที่ที่อยู่นะครับผมโอเคนะครับผมก็ เอาแล้วนะครับผมก็เราก็ทำการกรอกไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็มันจะมีคำว่าพื้นที่เนาะ เมื่อกี้คือมันจะโผล่ว่าพื้นที่ก็คือผมลืมบอกไปพื้นที่นี้ก็ เขียนไปเลยครับผมประเทศไทยนะ <laughs> ง่ายๆนะครับผมก็แค่นี้แล้วนะครับก็โอเคเราก็ทำการ ไปสั่งเลยนะครับผม ว่าจะได้เท่าไหร่นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับผมเพราะว่าจะนานหน่อยเนาะ คืออันนี้1วันจะทำได้60ครั้งนะครับผม ก็จะทำได้แค่60ครั้งนะ โอเคนะผมก็ผมได้เท่าไหร่ผมได้อยู่30นะครับผม.85ผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นก็คือ 3% นะก็จะได้ 0.009 นะครับผมสตางค์นะ <laughs> น้อยๆอยู่ก็คือสายฟรีนะผมช่วงนี้สายฟรีก็มาทำก่อน ถ้าเงินเยอะก็จะได้เยอะแต่ว่าอันนี้เว็บนี้เพิ่งเปิดมาก็ความเสี่ยงสูงนะผมว่าให้มาทำฟรีก่อนนะ โอเคนะผมก็คือเราต้องกดยืนยันนะถ้าเรากดกากบาทก็คือยอดเงินคนเหลือของเรานี่ไอ้30 บาทนี่จะหายไปเลยนะครับผมเราต้องกดยืนยันยอดเงินของเราถึงจะไม่หายนะถึงจะกลับมานะครับผม ก็ดูข้างล่างนี้ครับผมมีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่65 บาทนะครับผม ก็คือถ้าเรากดกากบาทปุ๊บก็คือยอดเงินของเราก็จะหายเลยแต่ว่าเราต้องถ้าเรากดยืนยันก็คือเงินเขาจะคืนมาให้เรานะครับผม แล้วเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น อีกด้วยนะครับผม ก็ทำการกดยืนยันปุ๊บ เห็นไหมผมก็จะได้ยอดเงินคนเหลืออยู่96เหมือนเดิม ก็คือเพิ่มค่าคอมมิชชั่นมาอีก9นะครับผมกดอีกรอบนึง วันหนึ่งก็จะ กดได้แค่60ครั้งนะครับผม ก่อนนะ ได้ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีในการถอน นะครับ หรือว่าต้องกรอกอะไรบ้างเนาะ นี้ผมได้อยู่18นะผมได้คือ 0.05 เนาะกดยืนยัน ผมก็ได้อยู่ 96.14 สตางค์ ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมหน้าของเราไป ที่กระเป๋าสตางค์นี่ เรื่องเงินถอนนะครับผมถอน ทับทางการถอนนะครับผมก็คือ เพิ่มไปที่ เพิ่มบัตรธนาคารนะครับผม ก็คือเลือกธนาคาร นะผมอย่างเช่นของผมธนาคารอะไร ธนาคาร SCB ก็คือไทยพาณิชย์นะครับผมก็ทางกรอบเลขแล้วก็ชื่อจริงใส่เข้าไปนะครับผม มาตรงนี้พอเราจะถอนปุ๊บเราก็ทำการเลือกธนาคารที่เราได้บันทึกเอาไว้แล้วจำนวนเงินก็คือถอนขั้นต่ำก็คือ100 บาทนะแล้วก็ใส่รหัสผ่านไปนะครับผม ใส่รหัสผ่านไปแล้วก็ใส่เบอร์โทรนะครับ ใส่เบอร์โทรเราแล้วก็กดส่งนะครับผมเราเข้า IOP นะครับผมรอรหัสส่งมาเบอร์เราแล้วเราก็ทำการใส่รหัสนะครับผมก็คือสกุลนี้ก็เป็นสกุลเงินไทยเนาะ เสร็จปุ๊บเราก็ให้ทำการถอนนะครับผม ก็ทำการถอนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็แอปนี้ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะครับผมก็มา รับ มาทำฟรีไปก่อนนะครับผม คือถ้าอยากได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะก็หรือว่าได้เงินเยอะหรือว่าครั้งหนึ่งจะได้ ลุ้นตรงนี้เยอะก็ต้องเติมนะครับผมแต่ว่า เราเป็นสายฟรีว่าไม่รู้ว่าแอปนี้จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ว่าจะบินไปแอปนี้จะปิดตัวไปนะครับผม ก็ให้มาทำฟรีช่วงนี้ก่อนนะครับผมโอเคนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับผมไว้เจอในการคลิปหน้าหรือว่ากดติดตามกด Subscribe รอติดตามข้อมูลข่าวสารต่อๆไปนะครับผม โอเคนะครับผมก็บ๊ายบายไว้เจอในการคลิปหน้านะครับ กด Subscribe รอข้อมูลต่อๆไปเลยนะครับ